งานของจิตเป็นงานละเอียดละเอียดยิ่งของงานอื่นใดเท่าที่เดินผ่านมางานของจิตนี้ต้องได้ใช้สติปัญญาทุ่มเทลงอย่างเต็มความสามารถจริงๆคำว่าสติปัญญาก็มีความอ่อนแอและมีความกล้าแข็งได้เหมือนกัน ขณะที่เราพยายามฝึกฝนอบรมสติปัญญาของเราเบื้องต้นก็นล้มลุกคลานแพ้มากกว่าชนะ,ะถ้าพูดถึงเรื่องความชนะได้น้อยกว่าเสียไปแต่ยังดีกว่าที่เสียไปตลอดเวลาซึ่งไม่มีความรู้สึกว่าตนเสียไปหรือไม่ได้คิดว่า ตนต่อสู้เพื่ออะไรหรือแก้ไขอะไรบ้างยังดีกว่าอย่างนี้เพียงขณะที่เริ่มฝึกหัดจิตเบื้องต้นเราก็ได้เริ่มท้ายสติแล้วคือมีความตั้งท่าตั้งทางภายในจิตใจคือทําความรู้สึกมีเจตนาพร้อมไม่เช่นนั้นอันก็ไม่ทราบเรื่องของจิต ที่คิดออกอย่างละเอียดและออกส่วนงาน,นอื่นๆเราจะทําอะไรทางกายเราก็ทำไปได้อย่างสะดวกสบายคิดไปไหนก็คิดได้แต่งานนั้นก็ไม่เสียแต่งานของจิตนี้ถ้าจะปล่อยคิดไปอย่างนั้นมันก็ไม่เกิดประโยชน์ถ้าคิดก็ต้องคิดด้วยเจตนาจริงๆคือคิดอ่านใจตรอง ซึ่งเรียกว่าเป็นงานอันหนึ่งแต่คิดตามธรรมดาของนิสยนัยจิตนี้มันก็ไม่เกิดประโยชน์อะไรจรงเรียกว่าง,งานละเอียดแต่ก็เป็นงานเพื่อเราโดยเฉพาะจริงๆอันดับแรกก็คือเพื่อเราอันดับต่อไปก็เพื่อผู้อื่นที่ควรจะได้รับหรือควรจะได้สงเคราะห์กันเป็นลําดับดังพระพุทธเจ้าของเรา ในขนาที่เสด็จออกทรงผนวดเบื้องต้นพระรัมย์ในเบื้องต้นเนี่ยจะมีความปรารถนาว่าจะเป็นศาสดาสอนโลกก็ตามแต่ก็ไม่มีน้ำหนักยิ่งกว่าที่จะบำเพ็ญพระองค์เพื่อความรู้แจ้งทางตลอดพุือเพื่อความแก้ไขสิ่งที่ขัดข้องอยู่ภายในพระทัยคือเิดลสอาสวะทั้งปวงนี่เป็นภาระที่หนักหน่วงมากทีเดียวขนาดที่ตัด จากสิ่งที่รักที่ชอบใจทั้งหลายนี้สว์โลกกัดกันไม่ค่อยออกหรือตัดกันไม่ออกแต่พระพุทธเจ้าทรงฝืนอย่างยิ่งถ้าเราพูดธรรมสาของเราอะไรจะรักยิ่งกว่าเมียนะอะไรจะรักยิ่งกว่าลูกนะอะไรจะรักยิ่งกว่าสมบัติท่าฐานยิ่งกว่าเจ็ดพิยเจติก อำน,นาจวาสนาที่ตนปกครองอยู่อันดับแรกก็คือพระชายานี่เป็นสําคัญมากเพราะเป็นคู่พึ่งเป็นพึ่งตายกันอันดับที่สองรองลงมาก็คือพระราชโอรสแม้จะ,สะเสด็จเข้าไปชมพระโอรสในขณนะที่จ่จเสด็จออกจากสมง,งวดย,ยังต้องฝืนพระทยัยหากว่า สระเดกเข้าไปเยี่ยมพระโอรสซึ่งกำลังสยญ,ญาติอยู่กับพระมารดาก็เป็นเหตุจะให้พระมารดา,านั้นตื่นขึ้นมาแล้วจะเป็นดูสักต่อการถนวดของพระองค์สุดท้ายก็ต้องตัดทั้งสองฝืนจิตฝืนใจตัดอย่างยิ่งเหมือนก็บบ่าหัวใจลอยไปเลย เสด็จออกไปเต็มไปด้วยความห่วงความใยตั้งแต่วาระแรกที่เสด็จออกจนกระทั่งการบำเพ็ญปฏิบัติตูตลอดเวลาความคิดความห่วงใยไม่มีอะไรที่จะมากยิ่งกว่าเสด็จตระเภทนีงเป็นสิ่งที่เหนียวแน่นมากที่สุดบุพนา,าจ,จิตใจแต่พระองค์ก็ทรงฝืนเต็มพระสติกําลังความสามารถตลอดมานอกจากนั้น นอกจากนั้นแล้วยังฝืนต่อความเป็นอยู่สถานที่อยู่การบําเพ็ญลาบากลําบนขนาดไหนถ้าทายตั้งไว้ไม่ลดละไม่ท้อถอยถึงจะคิดถึงอะไรอะไรก็ตามพยายามปัดตลอดเวลาเพราะเป็นเรื่องของกิเลสด้วยกันทั้งนั้นการถอดถอนกิเลสต้องถอดถอนสิ่งเหล่านี้จาเป็นต้องฝืน คิดดูตั้งแต่ขัน้นะเสด็จออกทรงผนวดเบื้องต้นจนกระทั่งถึงวันได้ตรัสรู้เป็นเวลาหกปีนั้นจะมีความทุกข์ความทรมานมากมายเช่นไรเพราะเป็นคนโลกกับที่พระองค์ประทับอยู่แต่ก่อนกับที่ไปประทับอยู่ในป่า เื้การบําเพ็ญพาต้องเป็นไปด้วยความเข้มงวดกวดขันสละเป็นสละตายสลบสลายส,ส,สามครั้งกดตระกยาหารถึงสี่สิบเ้าวันทําไมจะไม่ทุกเพียงอดข้าวันสี่วันก็เป็นกองทุกพอแล้วแต่เพราะอย่าง,ย,างยิ่งเลยว่าตาวันตาก็เคยอด เหมือนกันได้เวลานานๆตั้งสี่สิบกว่าวันก็ได้แต่ท่านก็ต้องทุกข์ของท่านเต็มที่เป็นแต่เพียงว่าแง่งการปฏิบัตินั้นผิดกันกันกบพระพุทธเจ้าตอนที่พระองค์ทรงอดภรยาหารไม่เสวยเลยสี่สิบเก้าวันนั้นเป็นความมุ่งจะตรัสรู้เพราะการอดอาหารนั่นเท่านั้นโดยไม่มีความเพียรทางจิตใจเข้าเกี่ยวข้องเลย แต่ที่พระท่านอดน,น,อดนี้ท่านอดเกี่ยวกับเรื่องจิตใจเพื่อ,อนั่นเป็นแน่หนึ่งแห่งอุบายวิธีแก้กิเลสหรือเป็นการช่วยการแก้กิเลสในทางจิตตภาวนาจึงมีผิดแปลกปันอีที่ตรงนี้แล้วการฝึกการทร,ร,รมานทั้งร่างกายก็ไม่รับเต็มเม็ดเต็มหน่วยการหลับการนอนก็ไม่เต็มเม็ดเต็มหน่วยอาการทั้งสี่คือยาบทยืนเดินนั่งนอนไม่มีความสะดวกสบายเลยภายในจิตใจก็รบกับกิเลส ทุกประเภทที่มีอยู่ฝังอยู่ภายในใจเหตุใดจ,จะไม่รับความทุกข์ความระบาดความทรมานความทุกนี้ไม่มีใครต้องการแต่เขาจาเป็นต้องฝา่าฝืนก้าวเข้าไปสู่กองทุกนั้นจนกระทั่งผ่านไปได้ในขณะที่ก้าวเข้าไปผ่านไปกับกองทุกในยาบททั้งสี่ทึ่เป็นไปอยู่ในร่างกายของเราล้วนแล้วตั้งแต่กองทุกขนั้นใครจะไม่มี ความทุกข์ความลำบากมากมายจะไม่รับความทรมานทั้งทางหน้าจิตใจด้วยต้องทรมานอย่างเต็มที่ต้องทุกข์อย่างแสนสาหัสจนกระทั่งในตรัสะรู้แล้วโดยวิธีที่ถูกต้องคือตรงกำหนดอนาปานสติแล้วจึงได้เบาพระไทยลงเรียวกว่าเป็นคนละโลกอีกเช่นเดียวกันคือพระไทยที่ เป็นพระเจ้าิเรศแต่ก่อนนั้นได้กลายเป็นพระไทยที่บริสุทธิ์ขึ้นมาเต็มดวงแล้วก็นำมาสั่งสอนโลกการเกี่ยวข้องกับโลกแนะนำสั่งสอนไปนานเท่าไหร่ก็ย่อมมีความชนนประชาชนก็ย่อมมีความนสนแต่มากขึ้นโดยลำดับเพราะต่างคนต่างจะหนีทุกต่างคนต่างจะหาความสุขใส่ตนเองหา หลักฐานหาที่ถึงทางจิตใจพอได้ยินจีดศักท์จิติคุณของพระองค์ว่าเป็นผู้ทรงสังสอนโดยถูกต้องแน่นดำก็ยิ่งเกิดความสนใจมากขึ้นที่จะเข้ามาเกี่ยวข้องกับพระองค์จนปรากฏเป็นภาษาวกขึ้นมามากมายกากลองนอกจากนั้นก็ยิ่งแตกแขนงไปแล้วพุทธภาระที่พระองค์จะทรงเกี่ยวข้องกับประชาชนนั้นมีจำนวนมากมายเพียงไร นี่ก็เป็นความทุกข์โดยลำดับแต่ความทุกข์ประเภทนี้เพื่อสงเคราะห์โลกโดยตรงไม่เกี่ยวกับพระไทยของพระองค์ที่จะต้องแก้ไขกิเลสอ,อาสะออกจากภายในนั้นเลยนี่เราสรุปความทุกความลำบากแห่งการประกอบความภาคเพียรนัตพยายามที่จะหลุดพ้นออกจากอํานาจแห่งความกดทวงหรือขรอบงธรรมชาติอันหนึ่งที่บังคับภายในพระไทยของพระพุทธเจ้า มีความทุกข์ความลำบา,ากความทรมานเช่นนั้นในศาสนาของพระพุทธเจ้าก็เป็นมาด้วยความลำบากเช่นนี้พระพุทธเจ้าก็ทรงลำบากเช่นนั้นการสั่งสอนก็ต้องสั่งสอนตามปฏิปทาที่ทรงบำเพ็ญมามีความลำบากหรือหนักเบามากน้อยเพียงไรเช่นเดียวกันจะสั่งสอนอย่างอื่นไปไม่ได้ความเฉลียวฉลาดแหลมคมก็มีใครที่จะเกินพระพุทธเจ้าหากว่า ธรรมะที่จะนามาสอนโลกเป็นไปเพื่อความสะดวกสบายโดยไม่ต้องทําความเปล่เปลียนให้ลําบากลาบนเช่นเดียวกับพระธเจ้าแล้วพระองค์จะประทานธรรมะที่เหมาะสมให้ทุกๆคนใครพอฟังแล้วไปสําเร็จมคผลนิพพานไปเรื่อยๆไม่ต้องมาฝึกฝนทรรมนให้ลําบากลําบนด้วยการเดินจงกลมนั่งสมาธิภาวนาทําบุญทำทานเสียอะไรๆตลอดถึงได้เวลากําลังบังชาไปเลยแต่นี้ไม่มีทาง ที่จะให้เหมาะสมยิ่งกว่าทางที่ทรงดำเนินมาแล้วและได้ผลมาแล้วอย่างพอพระไทยได้แจ่มัติมาปฏิปทาคือทางสายกลางแปลว่าเหมาะสมที่สุดเนี่ยเราแปเอาความเลยว่ามัติมาปฏิปทาแปลว่าอะไรแปลว่าเหมาะสมที่สุด บรรดาจะพูดเครื่องมือกับบรรดาเครื่องมือที่จะแก้กิเลสทุกประเภทไม่มีเครื่องมือใดที่จะเหมาะสมยิ่งกว่ามัชฌิมาปฏิปทาจึงเรียกว่าเป็น่ามกลางขสม,มอหรือเหมาะสมอยู่ตลอดมาแกกิเลสทุกประเภทในหัวใจสัตว์เมื่อมัชชิมาปฏิปทาเป็นมาอย่างนี้ผู้ปฏิบัติจะให้นอกเนื้อปจากปัฒมัชชิมาโดยที่ให้เป็น เป็นไปด้วยความต้องการขังตนที่ไม่ต้องดาเนินตามหลักนั่นเลยอย่างนี้มันเป็นไปไม่ได้จําเป็นต้องยึดหลักปฏิปทาจะยากจะง่ายจะลาบากยางไรก็เช่นเดียวกับเราถากถางหุนทางจะไปสู่จุดที่หมายมันจะรบกุงดังขนาดไหนเมื่อเข็มทิศของเราที่ปักลงไปแล้วโดยถูกต้อง มีกุมายป้ายทางไว้แล้วว่าต้องเดินต้องทําไปตรงนี้เราก็ต้องทําแม้แต่ภูเขาก็ต้องเจาะอ,อันทะลุเข้าไปเช่นถ้ำหุนตาลเป็นต้นเนี่ยต้นไม้จะใหญ่นาะขนาดไหนลบกลุงดำเทินลรก็ต้องถากกองถางสูงต่ำก็ต้องขุดทําลายกันลงจนเป็นที่ราบลื่นเป็นทางที่ควรเดินได้แต่เราจะเลือกเอาที่อื่นมันเลือกไม่ได้ การดําเนินปฏิบัตธตามหลักธรรมที่พระพุทธเจ้าทรงหลัสสอน,สอนก็ถือเอาเรื่องจิตใจของที่มีกิเลสจุพัภาในใจของเราว่ามีมากน้อยเพียงไรถ้ากิเลสเรานันหนาจนมืดดำกรำรตาแต่จะให้มันสําเร็จเสร็จสิ้นให้มันออกหมดด้วยการนึกออกเพียงเท่านั้นได้แล้วค่ะ ศาสนาก็ไม่จําเป็นจะต้องเอามาสอนโลกามากมายพระพุทธเจ้าได้สราวกทั้หมาท่านก็เป็นมานานแล้วเป็นมาด้วยความสะดวกแค่นี้แต่นี้ก็เป็นไปไม่ได้ต้องเป็นตามหลักมัชฌิมาปฏิปทานี่คิดเลยของเรามีขนาดไหนที่พอจะเอากบไปใส่ไม้ทางต้นคนถากคนฟันคนตัดคนไปขนาดไหนเราก็ต้องเอาลงอย่างหนักมือจนกระทั่ง มันเหมาะสมแก่กบที่จะไปใส่เราถึงจะใส่ได้ถึงความเพียรที่จะใช้สติปัญญาอย่างละเอียดลอให้เหมาะสมกับที่เด็กประเภทนั้นน,น,นั้นก็เป็นไปเองถึงระยะที่จะเอากันลงอย่างหนักสลาดเป็นขนาดตากันลงทั้งส่วนร่างกายเราก็ยอมรนะับอ่าสู้กันไปนี่คือหลักมัชชิมาเป็นอย่างนี้และยังเป็นที่เหมาะสมกับบุค ผู้ปฏิบัติเป็นนายายไปด้วยนิสัยของเราเป็นอย่างไรถ้านิสัยของเรามันหยาบก็แสดงว่ากิเลสมันหยาบเราต้องทําให้หนักมือถ้านิสัยของเรามันละเอียดคือกิเลสมันละเอียดลงไปพิจารณาะไรมันคล่องแคล่วเข้าไปโดยลาดับแก้กิเลสไปได้โดยลำดับนั้นมันก็ไม่ยากเพราะกิเลสมันไม่มากช่นเราลองถางป่าป่าไม่มากไม้ลายนั้นมันก็ถางได้ง่ายถ้ามันป่าหนาเราจะไปทาให้ง่ายเหมือนอย่างป่าไม้บางๆมันก็เปลี่ยนไปไม่ได้มันต้องหนักมือ นคนคนเดียวนั่นแหละนี่เละในขณะที่มันหนักมันยากมันยากจริงเราต้องใช้ความพยายามอย่างหนักหน่วงทุ่มเทกําลังลง,ลงเต็มความสามารถเอาตายก็ยอมตายเถอะนะอย่างไรก็เรื่องความตายนี้มันเต็มอยู่ในตัวของเราอยู่แล้วเราจะแยกแยะไปไหนจะปิดตัวไปไหนจากความตายนี้ไม่ให้ตายถึงเวละถึงการของมันแล้วยังไงมันก็ต้องตาย ป่าช้ามีอยู่กับตัวของเราอยู่แล้วเรากลัวไปอะไรเมื่อจะทําประโยชน์ทําไมจะกลัวตายการทําประโยชน์ไม่ใช่การทําความล้มจมคิดหายจากตัวเองซึ่งพอจะกลัวความตายความตายก็เป็นเรื่องความตายอันหนึ่งต่างหากมีเป็นเหตุให้เกิดมานะในทางที่ดีมีกําลังใจขุดค้นกันลงไป ใมันเห็นสิ่งที่มีอยู่ในตน่ันมาทุกข์คำพีทุกข์คำพีสอนมาลงทุกที่กายที่ใจของเราในทั้งนั้นกองทุกข์คืออะไระก็คือกองกายก็ดวงใจของเราเนี่ยคือกองทุกข์ขันห้าแปลว่าหมวรก็แปลว่ากองนี่กับกองทุกข์นั่นเองกำหนดดูลงทุกข์ที่ตรงนี้แยกแยะดูให้ดี ให้มันเห็นประจักษ์ว่าทุกมันเป็นความจริงเป็นอย่างไรที่เรียกว่าเป็นความจริงใจเป็นความจริงเป็นอย่างไรถ้ามันเห็นลรงที่ขันที่ใจของเรามีเรียกว่าเรียนเพื่อรู้เรื่องของเราเรานั่นแหละเป็นผู้ขอเรื่องใ่ตัวเราเองไม่ใช่ผู้อื่นผู้ใดลูกเสียงจริงลดเครื่องสัมผัสอะไรมาเป็นผู้ขอเรื่องให้เราอันนั้นเป็นแต่เพียงต้นเหตุอันหนึ่งที่ให้จิตไปคิดเป็น ยึดเอาสิ่งนั้นแล้วมาเกิดอารมณ์เป็นข้าสุดแก่ตนเท่านั้นความเป็นข้าศุดอันแท้จริงก็คือความคิดความปรุงความสัาผัญมน่นหมายไปในทางที่ผิดของจิตนั่นแหละจึงเป็นการสั่งสมความทุกข์ขึ้นในขณะที่จิตคิด,คด,คดไปในทางที่เป็นกิเลด่พิเียกว่าสมุทัยเป็นความผิดทุกข์ความเมื่อเราค้นคว้าอยู่ ตลอดเวลาตามสัจธรรมที่เป็นความจริงนล้วนอยู่แล้วด้วยสติปัญญาไม่ลดละความเพียรความจริงต้องปรากฏขึ้นมาโดยลำดับลำดาจนกระทั่งเป็นความจริงเต็มส่วนภายในยจิตใจของเราตอนนั้นละ่ะทาระทั้งหมดที่เป็นปด้วยความตะเกียกจักลาความปากาความฝื้นค,ค,ความทรมานตนเองเพื่อแก้ที่เหลืจะหมดไป อันนี้ก็เหลือตั้งแต่กองทุกซึ่งเป็นกากเมืองอยู่ภายในร่างกายอันนี้มันก็เห็นมีพิษมีสง่าสมบัติอันมีคุณค่าอย่างยิ่งก็คือใจแล้วได้ประกอบบำเพ็ญบรรจุเข้าเต็นดวงใจของเราแล้วมันก็เหลือแต่กาก,ากเมืองคือขันห้าในจตร่างกายอา้าวตดไปเมื่อไหรก็ยอมรับกันอยู่แล้วเพราะพิจารณาเพื่อการยอมรับนี้ ไม่ได้พิจารณาเพื่อการปฏิเสธว่ามันไม่ตายเรื่องความตายมันมีอยู่แล้วทุกธาตุทุกขันยอมรับกันตามหลักความจริงว่านี้คือตาชาตของเราได้แจกธาตุขันนี้เองพิจารณาจนจบอันนี้แล้วมันก็เป็นกาก,ากเมืองไปถึงคราวมันสลายจะชาวจะเรียกเป็นบุกรายฐานว่าพยายามมาทุลราชมาเอาก็าให้ไป นี่รยากากเมืองความจริงพะยำยมัติล่าทนันแปลว่าอะไรก็คือความสลายของธาตุของขันที่มันประชุมกันนี้เท่านั้นไม่ใช่เป็นตนเป็นตัวที่ไหนถ้าเป็นตัวก็เป็นตัวของเราเองสลายลงไป <crec. S 1> นั้นไม่มีอื่นใดนี่เมื่อยันตามหลักความจริงนี้แล้วอะไรจะมาหลอกลวงจิตใจเราได้ในโลกนี้นอกจากอาการของจิตเรื่องของจิตหลอกลวงตัวเองซึ่งเป็นสิ่งจำกรอยู่ภายในนั้นเป็นใช้ให้ใหลอกลวงเท่านั้นไม่มีอย่างอื่น สิ่งจงอมปลอมทั้งหลายนั้นได้ถูกทำเลอกแล้วด้วยสติปัญญาก็ญญาไม่มีอะไรจะมาหลอกขันก็ทราบว่าเป็นขันธาตุทราบว่าเป็นธาตุากายก็สมมุติว่าเป็นกายก็รู้ว่าเป็นกายเวลาตายก็ทราบว่ามันจะตายอยู่แล้วตัง้งแต่ยังไม่ตายก็ทราบไปแล้วเวลามันจะตายจริงเราจะได้วันไหนที่ไหนเพราะมันเดินไปตามความจริงของปัญญาที่เราพิจารณาเรียบร้อยแล้วนั้นแน,น่ท่านเรียกว่า<ม>การเรื่องตน การสลัดสิ่งที่เป็นค่าสุดต่อต,อตนเองออกไปพ้นจากการกดขี่บังคับของใจมีกิเลสเป็นตัวสำคัญเพราปกติจิตนั่นเป็นเหมือนนักโทษไม่ได้อยู่โดยลำพัง ต้องมีผู้ควบคุมมีผู้บังคับบัญชามีผู้ทรมานอยู่ตลอดเพราะอยู่ใต้อำนาจของเขาเมือเ่อได้สลัดปัดทิ้งหรือตดแอกออกไปจากสิ่งเหล่านี้แล้วเราก็เป็นอิสระเสรีพ้นจากการกดถ่วงบังคับอะไรๆทั้งสิ่งนั่นนั่นแหละท่านเรียกว่าทำเสรี พฤติธรรมเสรีกิตตเสรีเป็นอิสระภาพดูได้ทุกสิ่งทุกอย่างฟังได้ทุกสิ่งทุกอย่างไม่สามารถที่จะทำอันตรายแส่จิตใจให้เราได้เมื่อถึงขั้นนั้นแล้วไม่ต้องถามหาที่มความสบายความปวดเครื่องภาระอะไรที่ว่าลำบากระบนมาแต่ก่อนนั้นจะมาเป็นผลให้ประจักษ์ในนี้แหละความลำบากทั้งหมดเป็นผลให้เราได้รับความเป็นอิสระ เพราะฉะนั้นความลำบากในการประกอบความเพียจรจึงไม่มีอะไรเสียหายเป็นเครื่องสนับสนุนมาโดยลําดับจนกระทั่งถึงจุดหายลายทางน,นี่เป็นความลำบากที่มีคุณค่าไม่ใช่ลาบากเฉยๆลาบากด้วยการประกอบความภาคเพียรเพื่อเราเองนี้มีคุณค่ามากอย่างนี้จึงเป็นสิ่งที่ไม่น่ากลัวเป็นสิ่งที่ไม่น่าขยะแขยงเป็นสิ่งที่ไม่น่าอินนาระอาใจเป็นสิ่งที่ หน้าดำเนินหรือหน้าทำเพื่อความพ้นทุกข์หรือเพื่อความดลทดพ้นจากสิ่งกดท่งาา่งภายในจิตใจต่เมื่อถึงธรรมชาตินั่นแล้วหมดปัญหาไปทุกอย่างไม่มีอะไรเข้าไปเกี่ยวข้องเลยนั่นแหละท่านเดียวอิสระมีแต่ความาพูดแบบโลกออกมีแต่ความสง่าง,งามความสว่างสว ใจทั้งดวงเป็นธรรมทั้งดวงนี่พลิกไปแล้วว่าใจกลายเป็นธรรมทั้งดวงไปแล้วถี่เราชื่อเพียงว่าปุปากก็พูดได้ว่าใจใครบริสุทธิ์พูดให้เต็มไม่เต็มหน่วยตามหลักธรมธรมชาติจริงก็กลายเป็นธรรมทั้งดวงไปแล้วอันนี้แหละเรียกประธรรมประเสริฐออกจากใจที่ประเสริฐพอหลุดพ้นจากสิ่งตามซมทั้งหลาย นี่มัชจิมารรนในหลักธรรมชาติถึงที่อันกเกษมเป็นท่ามกลางในตลอดเวลาคือพอดีอยู่โดยสม่ำเสมอไม่มีการไม่มีสถานที่แล้วไม่ต้องยุ่งกับเรื่องอดีตไม่ต้องคิดวุ่นกับเรื่องอนาคตว่าจะเป็นยังไงต่อไปเพราะปัจจุบันนี้เป็นธรรมชาติที่สิมปัญหาโดยประการทั้งปวงแล้ว แม้แต่ในปัจจุบันก็ยังไม่ติดตัวเองจะไปวุ่นกับอนาคตให้เสียเวลาเวลาอะไรนี่นี่คือคือความหมดตังวลถึงที่อันกเกษยท่านถึงอย่างนี้ความคาดความหมายของคนเราก็คิดว่าไปโน้ไน,ไป,นไป้นไนข้ามโลกทางสารก้าไปโน้นเหมือนเขาไปขึ้นไปพระทิตพระจันทร์เนี่ยความจริงมันถูกกดทงทิ่ไหนปลดเครื่องแล้วมันก็เป็นความกเสีย เป็นอิสระขึ้นมาที่นั่นแต่คําว่าที่นั่นนี่หมายถึงจิตเท่านั้นเราเราไม่ได้หมายถึงว่าที่สถานที่ต่างๆหมายถึงจุดแห่งความรู้นั้นเท่านั้นที่ว่าที่นั่นคือจิตนั่นเป็นผู้ถูกกดถ่วงหรือกดขีบ่บังคับมาเป็นกี่กับกี่กันจนนั่งไม่ได้และมาสลัดตัวออกเสียจากความกดถ่วงนั้นกลายเป็นอิสระจิตอิสระธรรมขึ้นมาในความรู้อน,นั้นนั่นแหละเรียกว่าที่นั่น หมายถึงที่อันนี้เองเราตั้งเป็นสมมติขึ้นมาถ้าไมาตั้งอย่างนั้นโลกมีสมมตุติพูดกันก็ไม่ทราบจะคาดจะหมายอะไรจึงทําเป็นกลุ่นหมายป้ายทางไว้โดยคาพูดอย่างนี้แต่เมื่อเข้าไปถึงแล้วก็รู้กันเองพูดเอาอย่างไรมันก็ไม่ถูก,ถ,กไไถูกอยู่เฉพาะไม่พูดเท่านั้นถูกอยู่โดยลําพังของตัวเองที่รู้อยู่นั้นเท่านั้นอย่างอื่นทมาทอะไรพูดไปอะไรมันก็ไม่ถูก ความรู้นี่แหละที่เรารู้ๆอยู่เวลานี้าว่าอาภัพก็คือธรรมชาตินี้เป็นผู้อาภัพเพราะไม่มีอำนาจและมีความรู้ความเฉลียวฉลาดพอที่จะปดเรื้องสิ่งที่อาภัพนั้นออกจากจิตจิตจึงกลายเป็นจิตอาภัพไปแต่เมื่ออาศัยการอบรมอยู่โดยสม่ำเสมอจนมี ความสามารถนะสลาดสิ่งที่อาภาัพออกไปใจนี่ก็กายเป็นใจที่อัศจรรยขึ้นมาเพราะไม่มีอะไรที่เป็นของอาภาพัพไปเกี่ยวเนื่องหรือไปแทรกซึมถ้าว่าอาภาัพก็อยู่กับกิตถ้าว่าระเซิฐก็อยู่กับกิตเป็นแต่เพียงว่าพลิกตัวออกเท่านั้น วันนี้การไสดยธรทำพอเห็นสมควรวันนี้รู้สึกเหนื่อหน่อย